เกาะติดน้ำท่วมวันนี้เช่นเคยนะครับไปไล่เรียงดูในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดว่าสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้เป็นอย่างไรซึ่งเดี๋ยวเราจะลงในรายละเอียดว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือน
ค่ะ
แล้วก็เกิดขึ้นแทบจะทุกวันในช่วงสถานการณ์น้ำเยอะน้ำมากเรื่องของอุบัติเหตุครับเรื่องของการใช้รถ
อืม
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือต้องระมัดระวังการขับรถลุยน้ำ ต้องระมัดระวังให้ดีต้องตัดสินใจดีๆถ้าไม่มั่นใจเนี่ยอย่าประมาทเหตุการณ์แบบนี้อาจเกิดขึ้นได้ครับ
แล้วก็ห้ามแล้ว แล้วมาเนี่ยจนกระจกบ้านแตกเลยนะ มาอย่างแรงเสียหายหมดเลย บอกให้แกห้ามไปห้ามไปแล้วห้ามแล้วไม่
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งใช้ชื่อบัญชีว่า แอท กรีน อันเดอร์สกอร์ เก้าศูนย์ห้า นะ
ค่ะ
เขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้คุณผู้ชมครับเหตุการณ์น้ำท่วมหนักที่จังหวัดชัยภูมิแล้วมีรถกระบะคันหนึ่งครับ มีรถอเนกประสงค์อีกคันหนึ่งครับสองคันนี้ลุยมาฝ่าน้ำท่วมมาครับทั้งๆที่เราจะได้ยินว่ามีเสียงชาวบ้านมีเสียงเจ้าหน้าที่นี่เขาตะโกนบอกบอกไปไม่ได้ไปไม่ได้อย่าเข้าไปอย่าลุยไป แต่เนี่ยฮะยังดื้ออยู่
ไม่ฟัง
ไม่ฟังฮะยังดื้ออยู่ไม่ฟัง
โอ้ ค่ะ
วิ่งลุยน้ำแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ปัญหาว่ารถคุณจะไปดับ
อืม
รถคุณจะไปตายอยู่ตรงไหนแล้วไปต่อไม่ได้
ค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะ แต่บ้านเรือนตรงนั้นเขาได้รับความเดือดร้อนด้วยครับเพราะว่าจังหวะที่รถทั้งสองคันนี้ลุยน้ำเข้าไปเนี่ยมันเกิดเป็นคลื่นน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็ไปกระแทกกับกระจกร้านค้าเนี่ยแตกแล้วยังขับไปเรื่อยๆอีกนะฮะ
อื้อฮือ
ขับไปเรื่อยๆจนไปตกท่อแล้วสุดท้ายก็จริงๆคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ไม่สามารถขับต่อไปได้
อ๋อ
ท่ามกลางเสียงตะโกนไม่ได้ตะโกนห้ามของชาวบ้านแล้วครับทีนี้
ครับ
ค่ะ
ตะโกนต่อว่าเลยฮะ
อืม
ก็บอกแล้วห้ามแล้วว่าไม่ให้เข้าไป เนี่ยแบบนี้ต้องระมัดระวังกันหน่อยคุณผู้ชมครับหยิบยกขึ้นมาเตือนกันก่อนเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอยู่แล้วนะน้ำท่วมมันก็เป็นการซ้ำเติมไปอีกนะก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
อืม
เอาส่วนสถานการณ์น้ำท่วมครับคุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดลพบุรีนะครับตอนนี้ที่จังหวัดลพบุรีต้องระดมเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าแรงดันสูงของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสูบน้ำออกจากชุมชนและพื้นที่การเกษตรครับเพื่อที่จะเอาลงคลองชลประทานสายชัยนาทป่าสักที่ตอนนี้เนี่ยระดับน้ำเนี่ยเกือบจะล้นคันคลองแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วยังพบว่าแนวคันคลองหลายจุดในทรุดตัวเป็นระยะทางยาวจนน้ำเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ริมตลิ่งนะครับ สำนักชลประทานที่สิบต้องปรับแผนผันน้ำเข้าทุ่งแล้วก็เข้าแม่น้ำบางขามครับจะได้แบ่งเบามวลน้ำได้บริหารจัดการน้ำระบายออกไปบ้าง
อื
ล่าสุดนะครับจังหวัดลพบุรีประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านอุทกภัยนะครับน้ำท่วมนะครับทั้งหมดสิบอำเภอจากที่มีอยู่สิบเอ็ดอำเภอนะครับ
ค่ะ โอ้โห แปลว่าลพบุรีนี่หนักมากนะคะ
หนักแล้วครับหนักแล้วฮะ
โอ้โหอีกที่หนึ่งก็หนักเหมือนกันที่อ่างทองค่ะไปที่แขวงทางหลวงอ่างทองและอบต.โรงช้างอำเภอป่าโมกโอ้โหที่นั่นนี่ต้องนำรถแบ็คโฮขนมาพร้อมกับแท่งแบรีเออร์เอามาปิดล้อมคันดินเอาไว้คันดินที่ปากคลองบ้านสายที่อยู่ริมถนนสายสามศูนย์เก้าอ่างทองอยุธยาเกิดการทรุดตัวค่ะคุณผู้ชมก็เลยทำให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยทะลักเข้ามาที่ชุมชนทะลักเข้ามาจุดนี้แหละค่ะแล้วยังมีทิศทางมุ่งหน้าไปยังพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปด้วย
ครับ
น้ำเนี่ยทะลักอย่างเร็ว
อืม
พอทะลักเสร็จระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนชาวบ้านขนของไม่ทันทรัพย์สินเนี่ยเสียหายเยอะนะคะ
ครับ อืม
ทั้งหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามและหมู่แปดซึ่งถ้าเกิดจุดนี้ยังไม่สามารถอุดคันดินได้ความเสียหายเดี๋ยวจะขยายวงกว้างมากขึ้นนี่ที่อ่างทองนะคะ
เนี่ยคือความกังวลจริงๆนะครับเวลาน้ำมาเนี่ยพอมันควบคุมในทิศทางไหลของน้ำตามแม่น้ำได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะโอเค
อืม
แต่มันควบคุมไม่ได้ทะลักเข้ามาในพื้นที่เนี่ยโอ้โหกั้นไม่อยู่จริงๆอ่ะไปต่อลงมาที่สิงห์บุรีครับคุณผู้ชมครับก็เป็นพื้นที่รับน้ำเช่นเดียวกันมวลน้ำจ่อเข้าที่ตลาดสิงห์บุรีแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผิวการจราจรถูกน้ำท่วมไปสามเลน ก็ส่งผลให้การจราจรติดขัดนะครับเคลื่อนตัวได้ช้าในเขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรีนะครับก็มีการระดมเจ้าหน้าที่เข้ามาเอาวางแนวกระสอบทรายเข้าไว้พร้อมกับปิดแยกขุนสวรรค์ครับซึ่งเป็นทางเข้าของตลาดเป็นการชั่วคราวนะครับอันนี้พื้นที่เศรษฐกิจเลย ส่วนที่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี น้ำเนี่ยได้ไหลบ่าข้ามถนนนะครับระดับน้ำในคลองชลประทานก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากมีการระบายน้ำจากเขื่อน เขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนชัยนาทเนี่ยลงมามากขึ้นนะครับทางเทศบาลต้องสร้างแนวคันดินป้องกันน้ำท่วมเพิ่มเติมแล้วก็ฝากถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยว่าณตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น ส่วนที่ตำบลบ้านหม้อครับแล้วก็ตำบลพรหมบุรี น้ำก็ตอนนี้ท่วมสูงถึงระดับอกแล้วนะครับ
ครับ
หลายคนที่อยู่บ้านชั้นเดียวแน่นอนครับ
อยู่ไม่ได้นะ
อยู่ไม่ได้ฮะ
อืม
ต้องไปกินต้องไปนอนอยู่บนรถซึ่งรถก็ต้องไปอาศัยถนนเนี่ยแหละครับ
ครับ
อยู่บนท้องถนนนี่แหละแล้วก็ไม่ได้มีเต็นท์ไปนอนครับก็นอนอยู่บนรถเนี่ยแหละฮะเพื่อเอาชีวิตรอดในช่วงนี้นะครับแล้วก็ต้องอาศัยของแจกจ่ายจากหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่ลงไปช่วยเหลือในพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ เอาคุณผู้ชมครับลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยอย่างที่เราเตือนกันมาหลายวันว่ามีเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสูงที่สุดน่าจะเป็นวันที่เก้า ที่จะถึงนี้นะฮะ
ครับ
ช่วงสุดสัปดาห์นี้ทีนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันสูงเนี่ยมันสูงขนาดไหนและตอนนี้ในพื้นที่ชั้นในเนี่ยถ้าไล่ลงมาจากปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครพาไปดูที่นนทบุรีครับคุณผู้ชมครับ ไปดูว่าสูงขนาดไหนสูงขนาดว่าโป๊ะเรือเย็นฤดีกลางชุมชนตำบลเกาะเกร็ด
ค่ะ
เป็นโป๊ะปูนขนาดกลางจมหายอยู่ใต้น้ำครับ เหลือเพียงบันไดเหล็กไว้ให้ดูต่างหน้าเท่านั้นครับ ชาวบ้านบอกว่าโป๊ะตรงจุดนี้เนี่ยมีคนใช้งานเยอะมากครับใครจะไปทำงานใครจะไปธุระต้องมาลงเรือที่โป๊ะนี้ครับเพราะว่าตรงอื่นเนี่ยมันเดินค่อนข้างไกล แต่ทีเนี้ยมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามีแต่ราวสะพานเหลืออยู่ โป๊ะมันจมน้ำไปแล้วครับ
ครับ
อีกปัญหาหนึ่งใช้บริการโป๊ะไม่ได้ แต่ตอนนี้จะใช้เรือในแม่น้ำก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับอีกปัญหาหนึ่งของตรงจุดนี้เนี่ยปกติชาวบ้านเขาจะนำขยะมาวางไว้บนโป๊ะตรงนี้ เพราะว่าเป็นจุดนัดหมายกันเดี๋ยวอบต.จะมาเก็บขยะตรงนี้ เป็นจุดที่ชาวบ้านจะเอาขยะมาทิ้งไว้ แล้วทีนี้พอไม่มีโป๊ะ ตอนนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เนี่ยฮะไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ชีวิต
ครับ
เรื่องของการจัดการขยะก็เป็นปัญหาเหมือนกันและตอนนี้นะครับทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่ายังไม่สามารถดำเนินการกับโป๊ะตรงจุดนี้ได้นะครับเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยยังสูงแล้วก็น้ำนี่ไหลเชี่ยวขณะที่อบต.เกาะเกร็ดก็แจ้งให้ชาวบ้านเนี่ยงดใช้โป๊ะเรือเย็นฤดีตรงนี้ไปก่อนนะครับให้เปลี่ยนไปใช้โป๊ะท่าเรือมะขามทองและท่าเรือวัดเสาธงทองแทนไปก่อนชั่วคราวในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ